โอเคก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Zone4 Extreme กันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมตัวละคร Mr. Duke อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับผมเซตวอซามูไรระดับ rare นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูนะครับผมว่า status วอซามูไร rare จะเป็นยังไงนะครับผม เซตทั้งหมดก็จะเป็นนะครับผมบวก1อ2นะครับผมยัดลูกแก้วขาวบวก10แล้วก็บวก9มี2ชิ้นนะครับผมนั่นก็คือแหวนแล้วก็หลังนะครับผมฮิตนะครับผม 1,355 special 1,185 เลือด 15,611 mana จะอยู่ที่ 6,926 แล้วก็ cri rate นะครับผม 41.5 cri damage 106.2 อันนี้จะเป็น status เดิมๆของวอลซามูไรนะครับผมยังไม่ใส่ cash นะครับผมเดี๋ยวผมใส่ฝั่ง cash ให้ดูนะครับผมว่า status จะเป็นยังไงเนาะชืบชืบชืบใส่ไปเลยครับผมใส่ไปให้หมดครับผมโอเค เดี๋ยวเราต้องไปใส่สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับผม ผมมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะ แล้วก็ใส่สัตว์เลี้ยงเข้าไปครับผม ชืบนี่ status ที่ได้นะครับผมก็จะเป็นฮิต2,818 นะครับผม แล้วก็ special นะครับผม 2,756 แล้วก็เลือด 21,611 mana 14,566 cri rate ของเรานะผมจะอยู่ที่ 94.7 ครับผม โอ้โห โคตรเยอะนะครับผม cri damage 175.2 โอ้โห เซตวอลซามูไรมันสามารถดันแบบ status ได้แบบบ้าๆเลยนะครับทุกคน ขนาดของฝั่ง cash ผมไม่ได้บวกเยอะนะครับผมก็ยัง status แบบบ้าๆเลยอ่ะ cri damage แบบ 175 เลยอ่ะ โอ้โห โคตรเยอะนะครับผม โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมไปลงดัน subway ให้ดูเนาะว่าจะเป็นยังไงนะผมสำหรับ E ของวอซามูไรโอเคครับทุกคนผมก็ได้เอาตัวไก่เข้าปาร์ตี้มาแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปลงดันกันเลยผมเข้าดันไปเลยครับก่อนอื่นครับผมก่อนที่ผมจะไปลงดันนะผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมโอเคครับผมลุยครับผม มาอยู่ที่ด่านแรกนะครับผม มากด E ไปเลยครับสุ่มโอ้โหเท่โอ้โหมันเป็นเซตที่วงกว้างมากเลยครับผมก็เท่ครับดูด่านที่2กันนะครับผมตรงนี้ครับผมกด E ไปเลยครับ ตึมเป็นไงกดเฟี้ยว เชี่ยแบบ มันกว้างมากเลยนะครับผมแล้วเป็น E วอซามูไรที่แบบโคตรเท่อะครับ มาดูด่านที่3นะครับผมเดินมาปิ้งอีตุ่มเรียบร้อย ไงเป็นไง โคตรเท่อะไอ้เหี้ยแม่งมันโคตรโคตรกว้างแล้วโคตรแบบถามว่ามันเร็วไหมมันก็ไม่ได้เร็วเท่าไหร่นะครับผมมาดูตรงนี้ครับเดินมาครับผม ปาดคมๆเรียบร้อย ไปดูด่านต่อไปกันครับผม มาที่ด่านที่5นะครับผมตรงนี้นะครับผม ปุ๊บอีตุ่ม โอเคเดินอีกนิดนึงอีตุ่มโอ้โหเท่ ใครที่อยากได้นะผมก็ไปหามาเล่นได้นะครับผมเป็นเซตที่เท่มากเลยนะครับผมมาดู stage ที่6นะครับผมด่านที่6วิ่งไปครับผมกดหลบไป1ทีวิ่งไปครับตรงนี้ตรงกลางปุ๊บไอ้ตุ่มโอ้โหหมดนะครับผมทหารมดเราตายหมดเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับผมเซตวอซามูไรแรมันก็เท่อะ สำหรับผมผมบอกว่าผมมองว่ามันเท่ดีนะเซตวอซามูไรแรอะ โอเคด่านที่7นะครับผม วิ่งไปครับผม กด E ตุ่ม โอ้โหโอ้ ชิวอะผมว่าลงชิวดีนะเรากดแค่ยาแล้วเราก็ E อะโคตรชิลเลยนะครับทุกคน มาดูด่านที่8กันนะครับผม ปึ๊บวิ่งวิ่งแล้วก็หลบไป1ที ตรงนี้ปาดคมๆปุ่ม โอ้โห สบายว่ะผมว่าเล่นง่ายนะ สำหรับวอซามูไรนี่เล่นง่ายนะครับทุกคนผมว่า โอเคครับผมไปดูด่านต่อไปกันนะครับผม ด่านที่9นะครับผมกด E ตุ่มหมดนะครับผม สบายอ่ะ ใครที่อยากไปหามาเล่นก็มาหาซื้อมาเล่นได้นะครับผมทุกคนเป็นเซตที่สามารถอ้าวเดี๋ยวเฮ้ยฮัลโหลเกม reload นานเกิน <laughs> reload นานเกินเกมโอเคครับผมด่านที่10นะครับผมตรงนี้นะครับผม E แล้วก็ตุ่มตายหมดนะครับ เท่ว่ะเวลาก็ดูทรงน่าจะเร็วด้วยนะทุกคนเนี่ยดูทรงนะ ไปดูด่านต่อไปกันนะผม ด่านนี้นะครับผมเดินไปนิดนึงนะ ปุ๊บอีสุ่มเรียบร้อยปาดคมๆตายหมด โคตรเท่ว่ะ ซื้อมาเล่นอยู่นะ นี่ปาดไปเลยอ่ะโอ้โหโคตรกว้าง มาดูด่านบอสกันนะครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะผมสำหรับเซตวอซามูไรแรนะครับผม เซตวอซามูไรแรมันก็จะเป็นเซตที่แบบสามารถล็อกมอนได้นะครับผม โอเคเรา E ไปเลยครับอ้าว E ไม่โดน เอาใหม่ตุ่มเรียบร้อยโดนนะครับผมขนาดบอสมันบินไปไกลแล้วนั่นน่ะโอ้โหเก็บของแป๊บ ก็ใช้เวลาลงอยู่ที่1นาที39วินะครับทุกคนเป็นเวลาดีนะผมว่าดีนะเวลาดีมากเลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูด่านโจ๊กกันนะผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ เขาดันไปเลยครับผม โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ด่านโจ๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะ E บอสโจ๊กจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับเซตวอซามูไรแลนะครับผม มาครับผม เดินไปนิดนึงครับ E ตุ่มเรียบร้อย ตายหมดนะครับ ดูดิ มันเก็บหมดเลยอะวอซามูไรแลมันโคตรกว้างครับ โอ้โหเป็นเซตที่แบบ อยากได้มาเล่นเลยอะแต่ว่ายังไม่มีตังค์นะ <laughs> โอเค โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูดันต่อไปเลยนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับทุกคนต่อไปเราจะมาดูด่าน hotel นะครับผมมาเข้าดันไปเลยครับ โอเค กดสตาร์ท มา ด่านแรกนะครับผมของดัน hotel นะครับผม E ครับผมตุ่ม โอ้โหเท่เหมือนเดิม เท่เหมือนเดิมเพิ่มเติมมีแสงด้วย <laughs> ก็เท่ stage ที่2แล้วครับผมด่านที่2นะ แล้วก็กด E ตุ่ม นี่เซตวอลซามูไรแลนด์เนาะทุกคน แม่งเท่ว่ะเออเท่เท่จริง โอเค stage ด่านที่3นะครับผม ปุ๊บ E ตุ่ม เล่นง่ายนะ <laughs> เออเล่นง่ายนะเอามาลงดันแรมนี่ก็เล่นง่ายเหมือนกันนะครับ ด่านต่อไปนะครับผม ด่านที่4นะครับ ยิงมานิดนึง E มันไม่ได้เล่นอ่ะบอกเลยว่ามันไม่ได้เล่น เล่นง่ายมากเออเล่นง่ายมากเล่นง่ายมาก ดูด่านที่5นะครับผม ปุ๊บกด E ตุ่มตาย ด่านที่6นะครับ มา ด่านที่6จะหมดไหมปุ๊บ E ปุ่มโอ้โหเรียบร้อยหมด เดี๋ยวเราไปดูด่านต่อไปกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะ โอเคเราก็มาอยู่ด่านที่7กันนะครับผม ปุ๊บด่านที่7ปุ๊บ E ปุ่ม โอ้เท่ ดูดิดาบข้างหลังโคตรใหญ่ <laughs> อันนี้ก็เป็นเซตที่ผมยืมมาเนาะจากคุณ PP เนาะผมก็ขอบคุณคุณ PP ด้วยนะครับผมที่ให้ยืมเซตมารีวิวเนาะกด E เรียบร้อยตายเฮ้ยเวลาเร็วนะเนี่ยไปถึงด่านบอสแล้วอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูด่านบอสกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมว่าจะหมดหรือเปล่า เจอกันเลยไวโอเลตเจไวโอเลต ขอ E แบบคมๆฟันแบบตัวขาดครึ่งอ่ะ E สุ่มโอ้โหหมดไม่หมดไม่หมดไม่เป็นไร E ครั้งหนึ่งตุ่มเรียบร้อย โอเคทุกคนก็ใช้เวลาลงดัน Hotel เนาะ57 วิเนาะโคตรเร็วไอ้จริงๆนะโคตรเร็ว57 วิโอเคครับผมไปเจอกันดันต่อไปกันเลยโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าดันจีนเนาะเดี๋ยวเราไปลงดันจีนดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะผมกดเข้าดันไปเลยครับผม แล้วก็กดสตาร์ทนะครับผมโอเคไปกันเลยลุย มาดูกันว่านะครับผมดันจีนจะเป็นยังไงครับผมตรงนี้ครับผมเดินมานะผมนิดนึงกด E ตึมเรียบร้อยตาย ตายเรียบฟาเรียบโอเคครับผมไปดูด่านต่อไปกันครับผม ด่านที่2นะครับผมตรงนี้เราเดินมาตรงกลางนะครับผมกด E ตึมเรียบร้อยฟาดแบบ คมๆอ่ะปาดแบบคมๆแค่ดาบโคตรใหญ่ว่ะ <laughs> มองของแต่งตัวคุณ VP แล้วดาบโคตรใหญ่โอเคครับผมมาดู stage ที่3นะครับผมตรงนี้ผม E ตึม เจ็บหมด เจ็บหมดนะครับเจ็บหมดเจ็บหมดเลยอ่ะ โอ้โห15 วิโคตรเร็ว โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูด่านต่อไปกันนะครับผมด่านที่4นะครับผมตรงนี้ครับผมจะหมดไหมหมดไหมเรียบร้อยครับ หมดนะครับผมไอ้เหี้ยโคตรกว้างเลยนะครับ โคตรดีว่ะเซตวอลสมาอะไรโคตรดีไปหาซื้อมาได้นะครับผมทุกคน โอเคครับผมมาดูด่านที่5กันนะครับผมตรงนี้จะเป็นนินจาตัวเดียวเนาะกด E ไปตุ่ม กด E ดักหน้าไปนินจามันเดินมาชนเองแค่นั้นแหละ ไปดูด่านต่อไปกันนะครับผมด่านที่6นะครับผมจะหมดหรือเปล่าเดินขึ้นไปนิดนึง E ตุ่ม โอ้โหเฟี้ยว เฟี้ยวเงาะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูด่านต่อไปกันนะครับผม ด่านที่7นะครับผมตรงนี้จะหมดหรือเปล่า E ตุ่ม ไม่หมดนะครับผมเหลือ2ตัวไม่เป็นไรครับผม กด E ไปอีกที่ไม่โดนนะครับ ไม่ <laughs> เป็นไรครับผมเรากดลงดีแทนนะกดลงดีก็ได้นะตรงนี้ถ้ามันไม่หมดส่วนมากมันก็ไม่หมดหรอกนะเล่นลิงก็ไม่หมดนะตรงเนี้ย ถ้าคนไม่เก่งแบบจังหวะจริงๆอ่ะโอเคครับผมมาดูตรงนี้นะผมนินจาครับผมด่านที่8จะหมดหรือเปล่าตุ่มเรียบร้อย หมดนะครับ ขอแค่เราจับจังหวะให้ดีนะผมก็หมดนะครับตรงนี้ ไปหามาเล่นได้นะ โอเคครับผมไปดูด่านต่อไปครับผมด่านที่9นะครับผม ตรงนี้เดินมาตรงกลางนะผมกด E สุ่มเรียบร้อย ตายหมด โอเคครับผมต่อไปเราก็จะเป็นด่านบอสนะครับผมมาดูกันว่าด่านบอสเราจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม มาด่านบอสนะผมเราเดินไปตรงกลางนิดนึงนะครับผมแล้วก็กด E ไปเลยครับตุ่มเรียบร้อยฟันไปอีกที โอ้โหตายก่อนมอนตายก่อนโอเคครับผมเราก็ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้เวลานะผม1นาที13วินะครับผมโคตรเร็ว เอาจริงๆนะโคตรเร็วโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูด่านต่อไปกันนะครับไปดูดันต่อไปกันนะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่หน้าดันเกฟนะครับผมเดี๋ยวเราไปลงเกฟ1กันนะครับผม โอเคแล้วกดเข้าดันไปเลยครับ ตอนนี้ดันเกฟ1นะครับผมก็มีกิจกรรมอยู่เนาะกิจกรรมวันฮาโลวีนนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับผมตรงนี้ผมกด E ตุ่มเรียบร้อยตายหมด เขาบอกว่านะครับผมเซตวอลซามูไรนะครับผมลงเกฟ1สบายมากเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงให้ดูเนาะว่าจะชิลหรือเปล่า มาดูกันนะครับผมว่า stage ที่2เป็นไงครับผมกด E ตุ่มตายหมด แค่นั้นแหละเรากดแค่ยานะผมแล้วก็เดินมา E E อย่างเดียวเลยนะครับ ไปดูด่านต่อไปกันนะผมว่าจะเป็นยังไงเนาะ ด่านที่3นะครับผม ปุ๊บ E ตุ่มเรียบร้อยตายหมด เฮ้ย work นะอันนี้ work นะเล่นง่ายนะ work นะ ปุ๊บดูด่านต่อไปกันนะผมว่าจะเป็นยังไงนะผม ตรงนี้นะผม stage ที่4นะครับผมกด E ตุ่มเรียบร้อยมอนมันเดินมาหาเองตายหมดเลยนะครับผม เฮ้ยเวลาดูน่าจะเร็วอยู่นะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูด่านต่อไปกันนะครับ ด่านที่5นะครับผมมาดูว่าจะหมดหรือเปล่าปุ๊บ E ปุ๊บเรียบร้อยหมด เฟียงอ่ะหมดไอ้เหี้ยเท่ว่ะแม่งเท่ด้วยนะ ผมชอบมากเลยครับผมอะไรที่เกี่ยวกับซามูไรอ่ะมันเท่ดี โอเคครับผมมาดู stage ที่6แล้วผมด่านที่6นั่นเองนะครับผม ตรงนี้กด E ไปเลยครับผมตุ่มหมดเรียบร้อยหมดวิ่งครับผมวิ่งไป อ้าวโดนยิง <laughs> โดนยิงกด E ตุ่มไม่หมดเหลือตัวหนึ่งครับผมไม่เป็นไรครับผมกด E ใหม่ครับตุ่มเรียบร้อยหมด ถ้าตรงนี้ไม่ถึง1นาทีก็ถือว่าเร็วนะครับผมไม่ถึง1นาทีถือว่าเร็วมากตรงเนี้ย โอเคครับผมด่านที่7นะครับผมตรงนี้ จะหมดไหมปุ๊บ E ไม่หมดเหลือตัวหนึ่งไม่เป็นไรครับผมกด E ซ้ำตุ่ม E หมด แค่นั้นแหละ ถ้าคนไหนจับจังหวะถูกมันก็ E ถูกนะตรงนี้แต่ผม ไม่เคยเอาวอลซามูไรมาลงเลยนะด่านเนี้ยไม่เคยลงเลย ดูด่านที่8กันนะผมจะหมดหรือเปล่าปุ๊บ E ปุ่มหมด ไม่หมดเหลือตัวนึงตัวนี้มันเดินช้านะผม E ไปอีกหนึ่งที ตายหมดโคตรเร็ว1นาที16วิแล้วอะโคตรเร็วเลย
มาดูด่านต่อไปกันนะครับผม stage ที่ 9 นะครับผมปุ๊บ อี บุ่มหมด หมดแค่นั้นแหละ ง่ายๆเล่นสบายๆชิวๆชิลจริงนะกดยาแล้วก็ E อย่างเดียวอะดูดิตัวไก่เราไม่ตายด้วย เรามาถึงด่านบอสกันแล้วนะครับผมเรามาดูว่าด่านบอสจะเป็นยังไงครับผม ด่านนี้ก็นะครับผมจะ มีเวลาจำกัดเนาะก็1นาที50วิก็คือถ้า1นาที51วิก็คือไม่ผ่าน ระดับ S นะครับผม โอเคมาดูครับผมว่าจะเป็นยังไงอี บุ้มตายครับผม จับจังหวะง่ายมาก ดูดิ ใช้เวลาเพียงแค่1นาที36วิ คนที่เขาลงเก่งๆเขาอาจจะลงเร็วกว่าผมนะครับผม โอเคทุกคนนี่ก็รีวิวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคครับทุกคนเป็นไงกันบ้างนะครับผมกับการรีวิวเซต War Samurai Rare นะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมถ้าใครอยากได้มาเล่นนะผมก็ไปสามารถหาซื้อมาได้เนาะในกลุ่มในเพจหรือว่าคนที่เขาขายอยู่เนาะวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
私。